ตามทุกที่น่ารักแหละ ดีค่ะสวัสดีค่ะ คุณหนูกวาง <laughs> คุณหนูกวางมากินหมูทะเด คุณพ่อบอกว่าให้ทำตัวติดดิน <laughs> สั่งเสื้อพี่มินไปไม่รู้ได้ไหมได้ทุกคนค่ะได้ทุกคนแต่ว่าจะใช้เวลาการตอบนานหน่อยถ้าสมมุติว่าวันนี้ตอบเร็วอย่างน้อยสุดท้ายก็ได้เสื้อช้าเหมือนเดิม
อาจารย์
มีค่าเท่าเดิมเพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ผอมมิ้นอะไรนะผอมมิ้นก็หลงจะแย่แล้ว แต่พี่มิ้นไม่ผอมนะทุกคน <laughs>
พี่มินอวบอิ่ม
พี่มิ้นได้เรื่องอยู่ได้เรื่องอยู่ save ไลน์ด้วยนะหนูตามพี่ไปทุกที่นะคะ ขอบคุณนะคะที่ตามมายันหมูกระทะนะคะ โอเคซึ้ง <laughs> ติดตามทุกที่ประหลัดกวาง เสื้อสวย พี่มิ้นน่ะใส่เสื้อตามพี่แหละวันเนี้ย เราได้กำลังอ่านตอนที่17อยู่มันขึ้นแจ้งเตือนเลยมาอย่างไว พี่กวางอ่านถึงตอนที่11ไม่กล้าอ่านตอนที่12เลยเขิน พี่กวางได้เสื้อพี่กวางแล้วนะ มีบางคนได้เสื้อพี่กวางแล้วแต่สั่งสีแดงได้สีดำเย่ <laughs> เยี่ยมมากสั่งสีแดงได้สีดำนะคะต้องขออภัยไว้ด้วยนะที่นี้ พี่มิ้นตัวแน่นเหนียงออกแล้วตัวแน่นจริงนะทุกคน ใจตรงกันใครตื่นอาบน้ำก่อนคนนั้นชนะ อะไรเหรอ ความเสื้อคู่ทำไมต้องมาใส่เหมือนกันด้วยอ่ะ ไม่ใช่ไม่ใส่เสื้อที่ทำงานหรอคะวันนี้เป็นเสื้อวันนี้วันพุธเสื้อกีฬาค่ะพี่ๆก็ไม่มีใครใส่เหมือนกันเลยสักคนวันเนี้ย จริง
มีหลักสถาบันอยู่สองคน
มีรักสถาบันสองคน <laughs> ตอนที่12เขินคักโอ้ยตอนที่11ก็มวนท้องแล้วจ้ะ <laughs>
ใครเขาถามวันวะ
นู่นไงนู่นไงเสื้อเขียวเสื้อเขียว
เสื้อเขียวเหรอ
เขียวดิ
พ่อบ้านอยู่ไหนพ่อบ้านกำลังไปหาหมอสิวค่ะ รีวิวตอนที่11หน่อยไม่บอกหรอกอย่ามาหลอกถาม ถ้ารู้ว่าตอนที่11จะเป็นงี้นะจะไม่เล่าตั้งแต่ตอนที่1ถ้ารู้ว่าพอมาถึงตอนที่11แล้วต้องเล่าอะไรแบบเนี้ย ภาษาอะไรอ่ะภาษาญี่ปุ่นเหรออ่านไม่ออกอ่ะ รีวิว11หน่อยเดี๋ยวเจอกันในบิโก้นะคะตอนที่11แต่ไม่รู้วันไหนนะ ตอนที่11เป็นแฟนกันนะ <laughs> บ้าเป็นชวนเป็นตั้งแต่ ตอนที่10แล้ว ประมาณอะไรวะจำไม่ได้ เหมือนแบบว่าวันนั้นน่ะพี่ไปกินข้าวกันที่บนดาดฟ้าใช่ไหมแล้วเหมือนฝนมันทำท่าจะตก ก็เลยต้องนอนค้างที่โรงแรมนั้นซึ่งมารู้ทีหลังว่าโรงแรมนั้นเป็นโรงแรมของกำนันมิ้นนะคะ นางเป็นเจ้าของโรงแรมเด้ เล่าหน่อยหนึ่งนะ <laughs> กำลังเล่าอยู่ แล้วบอก ก็นอนคนละห้องแต่ว่าห้องตรงข้ามกัน แต่ตอนนั้นน่ะ <laughs> ไม่เล่าละเขิน น้องแนน เล่ายังไงไม่ให้เขินไม่รู้อ่ะ ทำไมต้องจินตนาการด้วย กำนันยังไม่กลับค่ะไลฟ์ในบิโก้วันไหนแจ้งด้วยนะบิโก้วันไหน ไอเทมจะหมดอายุ อะไรพี่กุ้ง คนแต่ง อะไรอะฟิต อ๋อ อยากรู้ตอนต่อไปแล้วค่ะ ก็ นอนค้างที่โรงแรมพี่มินนะคะคนละห้องใช่ไหมแล้ววันนั้นอ่ะฝนก็ตกฟ้าก็ร้อง แล้วประหลัดอ่ะ ก็นอนไม่ได้ แล้วกำนันอ่ะก็มาเคาะห้องว่าถามว่า นอนได้ไหม กลัวเสียงฟ้าหรือเปล่า <laughs> ทำไมต้องให้เล่าทุกที่เนี่ยนี่อยู่หมูกระทะเด็ หน้าแดงแล้วนะอันนี้แค่แบบแค่เสียงฟ้าร้องนะหน้าแดง ก็เลยบอกว่า นอนเป็นเพื่อนกวางหน่อยได้ไหมพอดีว่าแบบกลัวเสียงฟ้าร้องอ่ะอะไรอย่างงี้ พี่มินก็เลยต้องมานอนเป็นเพื่อนนะคะ แล้วก็ถามว่า จะนอนฝั่งไหนพี่ เขาจะแทนตัวเองว่าพี่ เขาจะแทนตัวเองว่าพี่กับคุณ ฟิล์มอยู่ไหม เขินแล้วน่ารักเมื่อคืนเขินมากแม่ หูอื้อตาลายตอนที่11 12คืนนี้ไลฟ์ รอไลฟ์เหรอ จะไลฟ์ใน TikTok ไหมถ้าต้องดูก่อนว่าพี่มิ้นจะไลฟ์ด้วยหรือเปล่า เสื้อขาวๆผมยาวๆหรอ น้องหนูนาหรอ แม่บ้านเก็บทรงไม่อยู่ตั้งแต่เมื่อคืน บางทีอ่านไปอ่านมาเหมือนแบบ นักเขียนแอบอยู่ใต้เตียงเลย <laughs> เขียนแบบบางทีก็เอาเรื่องจริงมาเขียนบ้างอะไรเงี้ย ผสมปนเปกันไป อย่างวะ ฝาแฝดป้ายยาใช่โดมิตะ ป้ายยามา นั่นแหละเขาก็ถามว่า
ออกกำลังกายก่อนนอน
น้องอะไรนะคุณจะนอนตรงไหนจะนอนซ้ายหรือขวา งั้นคุณนอนข้างในนะเดี๋ยวเรานอนตรงนี้แล้วต่างคนก็ต่างหันหลังให้กัน แล้วพอเสียงฟ้าร้องดังขึ้น ปลัดก็ค่อยๆขยับตัวมาหากำนัน โอ้ยมือสั่น <laughs> มือสั่นเด็ก
เอาแล้วพี่เหยียบหลังขึ้นไป
ถึงกับลั่น น้องหนูนาโสดขี้เล่นด้วยพี่กวางจริงหรอ
เสียดายยังไม่ได้ไหว้พี่วินัยเลยอ่ะไปตามกลับมาดิ
นิทานเรื่องอะไรคะนิทานเรื่องหลงรักกำนันเนี่ยเป็นนิยายที่ FC เขียนไว้นะคะในกระทู้เอ้ยในเขาเรียกอะไร จริงๆเข้า Google อะเข้า Google แล้วพิมพ์ว่า หลงรักกำนันก็ขึ้นอะ ประหลัดกวางแกล้งกลัวไม่กลัวจริงๆกลัวจริงๆ กลัวจริงๆนะ ก็ค่อยๆแบบขยับไปหากำนันอะไรอย่างเงี้ยแล้วกำนันอ่ะก็ค่อยๆเอามือ คือแบบตอนแรกนอนหันหลังให้กันใช่ปะแล้วพอกำนันอ่ะ รู้สึกตัวว่าประหลัดโดนตัวแล้วอ่ะ นางก็ หันมาแล้วนางก็ค่อยๆเอามือสอดเข้าไปตรงใต้ต้นคออ่ะ สอดเข้าไปเพื่อให้เหมือนนอนแขนอ่ะ ในเว็บเด็กดีก็มีค่ะ ไปไหนคะพี่กวางอยู่ร้านหมูกระทะ ประหลัดกวางค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ คิดถึงค่ะเขินแล้วก็ไปจับกกโอ๊ย <laughs> ไม่ไป สวัสดีค่ะ ชีวิตจริงกลัวไหมไม่กลัวไม่กลัวเท่าไหร่ ต้องไปหาอ่านละ แล้วเขาแบบว่าเอามือสอดเข้าไปตรงต้นคอใช่ไหม แล้วแบบประหลัดก็จะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วนางก็ ดึงเข้ามากอดแล้วก็บอกว่า ประมาณว่ากลัวเหรอไม่ต้องกลัวนะ พี่อยู่ข้างๆอะไรประมาณนี้ แล้ว เขินอะไร <laughs> อยากได้เสื้อไหน ไม่เห็นอ่านของเราเลย นอนหนุนแขนด้วยแหละใช่นอนหนุนแขนกัน ภาพมาอยากอ่านเพราะน้องกวางเล่านี่แหละ เล่าทุกที่ <laughs> ต้องไปเล่าให้พี่มินฟังด้วยเดี๋ยวที่พี่มินตามไม่ทัน แล้วไงต่อ แล้วประหลัด ก็หลับไปแต่พี่มิน กลับเป็นคนที่แบบไม่หลับเอาซะเองอ่ะ ตื่นเต้นแหละ อ่านแล้วภาพมาทันที นางเขียนละเอียดจนพี่แบบโอ๊ยอะไรจะขนาดนั้นอะ อ่านยังไงไม่ฟินเท่าน้องเล่าเลย ร้านย่างไหมค่ะ วันนี้อ่านทั้งวันเลยฟิน ภาพขึ้นมาทันทีตามไปอ่านเพราะ ฟังจากพี่กวางเล่า สวัสดีสวัสดีค่ะ เหมือนเล่าเรื่องจริง <laughs> ไม่เรื่องจริงไม่ได้กลัวขนาดนั้นไม่ได้กลัวฟ้า น้องกวางทำเสื้อคู่โปโลเด้อสวยอันนี้เสื้อน้อง FC ส่งมาให้ค่ะพี่ FC หรือน้อง FC ไม่รู้ ส่งมาให้แล้วบังเอิญว่าใส่เหมือนกันวันนี้ กำนันตื่นเต้นใช่กำนันตื่นเต้นแล้วกำนันก็บอกว่ารีบนอนเถอะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะ กลับที่ทำงานไม่ทันเพราะว่าเรานอนที่โรงแรมในตัวเมืองใช่ไหม เสร็จแล้ว เขียนได้เหมือนจริง <laughs> ดูพี่ไปด้วยทำงานไปด้วย พี่มิ้นต้องรอ EP 11ใครเป็นคนเขียน ผู้สาวธนาคาร หมายถึงพี่ที่ พี่ FC ในเนี้ยค่ะเขียน ฉากที่11ถึง14คือ10รอบโอ้ ขอกำลังใจลดน้ำหนักหน่อยขอกำลังใจเพิ่มน้ำหนักหน่อยค่ะ ยิ่งหลง พี่มิ้นยังไม่ถึงบ้านเลยค่ะไปคลินิก เล่าแล้วคือมัน <laughs> ดีคือลุ้น ยังไม่ถึงไหนเลย เหมือนเรื่องจริงเลยครับว่ะ เล่าจากมันก็มีบางช็อตที่เหมือนจริงแต่บางช็อตมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นไหม <laughs> กินเยอะๆ ให้กวางกินเยอะๆเหรอ เนี่ยอ่านไปอ่านไปเขินไป
กวางจะกลับแล้ว
จะกลับแล้วเหรอ ไป เดี๋ยวไปเล่าต่อ เดี๋ยวไปเล่าต่อก็ได้ เตรียมตัวกลับแล้ว
อีก5 นาทีก็ได้พี่กุ้งยังไม่เดินเข้ามาเลย
อีก 5 นาทีเขาบอกอีก5 นาทีแล้วตอน
ไอพี่ดาจะหลับแล้วนะ
<laughs> แล้วประมาณรุ่งเช้าสักตี 5เสียงนาฬิกากำนันก็ดังขึ้น กำนันก็เอื้อมมือไปปิด แล้วก็หันมาเห็นปลัดยังนอนซุกอยู่ <laughs> ซุกอยู่แทบจะสิงร่างบนตัวกำนัน ทุกคนก็คิดดูว่ามันจะขนาดไหนแทบสิงร่างอะ ต้องนอนแบบ อย่างเงี้ย
น้องพูดคนเดียว
น้องผักหัวฟู คนเดียวที่ไหนต้องเป็นพันคนเนี่ย เนาะ พี่ดาได้ยินเสียงพี่ดาด้วยเหรอ
เด็ก
5 นาทีให้จบโอ้โห แล้วกำนันก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวให้คุณนอนต่ออีกสัก แป๊บนึงแล้วกันแล้วก็หลับต่อ แล้วทันใดนั้นปลัดก็เริ่มรู้สึกตัว แล้วก็ ตื่นขึ้นมาก็เห็นอยู่ในอ้อมกอดกำนันเด้ ก็เลยบอกว่า ตื่นได้แล้วต้องพูดเป็นเสียงคุณหนูด้วยตื่นได้แล้วค่ะ เดี๋ยวไปทำงานไม่ทัน อย่างนี้หรือเปล่า ถ้าเสียงพี่กวางจริงๆก็ตื่นได้แล้วนอนอะไรนักหนาเนี่ย FC พี่ดาโอ้ FC พี่ดาเริ่มเยอะนะเนี่ย สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวกลับไปดีนกับทีมนั้นต่อ
เหมือนเล่าเรื่องจริงตอนมิ้นมาหาเลย <laughs> อ่ะต่อ
อ้าวมิ้นไม่ได้นอนพื้นเหรอเวลาบางมิ้นมา มิ้นนอนพื้น
เคยนอนพื้นแต่ช่วงนี้ไม่ให้นอนพื้นแล้ว
นอนบนหลังคาแทน
<laughs> พี่ดาบอกว่ามิ้นนอนพื้น
อยากไปร้านเหล้า
ไปไหม
เดี๋ยวรอวันศุกร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ฟิน <laughs> ฟังไปยิ้มไป แล้วพี่ก็บอกว่า ตื่นได้แล้วเดี๋ยวเข้าที่ทำงานไม่ทัน นางก็บอกว่า นางก็กอดไว้แน่นเลยกอดแน่นเลยไม่ยอมปล่อยเลยนางก็บอกว่า ก็พูดพอๆก่อนสิ ลองไหนลองพูดสิพี่มิ้นขา ปล่อยกวางได้แล้วค่ะ <laughs> ปวดกระบาล ช่วงนี้ไม่ให้นอนพื้น <laughs> อะไร นอนบนตัวแทนพี่ดากินอีกละ หมอพาวคือใครครับหมอพาวเป็นเพื่อนพี่กวางก่อน อะไรคำอะไรเนี่ย ไม่อยากคิดฟังแล้ว หน้าฟินอ๋อ พี่มินค่ะปล่อยกวางได้แล้วค่ะ อย่างนี้เลย ประหลัดก็บอกไม่เอาไม่พูดปล่อยได้แล้ว นางก็บอกว่าไม่ได้พูดก่อนอย่างนี้ ก็เลยเออพูดก็ได้ แล้วนางก็บอกว่าพูดให้เต็มใจหน่อยสิไม่ใช่พูดแบบนี้ ก็เลยพูดพี่มินค่ะปล่อยได้แล้วค่ะ แล้วนางก็จุ๊บเหม่งด้วย <laughs> นางก็จุ๊บเหม่งแล้วนางก็หนีไปอาบน้ำ
ลอง search ดิ
พอจบพอแล้วพอ
ถาม
ภาพมา ก็บางช็อตมันเหมือนจริงอ่ะทุกคน หนูนาเอ้ยฟิล์มอ่ะเขามี something everything จิกาเบลกระดึงกระดีกันแล้วใช่ไหมสองคนเนี้ย เดี๋ยวดูไลฟ์จบอ่านต่อ
เสร็จแล้ว
<laughs> ไว้จุ๊บจุ๊บเหม่งทีหนึ่ง แล้วประหลัดก็บอกบ้าทำไมชอบทำให้เขินอยู่เรื่อยเลยเนี่ย <laughs> ไปไปไปกลับแล้วเดี๋ยวเล่าต่อนะคะทุกคนเดี๋ยวพี่กวางโทรหาพี่มินก่อน ว่ากลับบ้านหรือยัง อ่านแล้วก็ฟินฟังเล่าฟินกว่า ไปละบ๊ายบาย มากับผู้ชาย มากับผู้ชายแล้วก็ผู้ชาย เอาเรื่องจริงมาเล่า โอเคไปแล้ว เดี๋ยวไปเล่าให้พี่มินฟังก่อนแล้วจะมาเล่าต่อ เป็นช่วงจังหวะที่ กำลังขับรถกลับที่ทำงาน ระหว่างทางก็จะประมาณใช้เวลาหน่อย บ๊ายบายบ๊ายบาย รอโอเคค่ะ